รับคำสั่งจากดาวเทียม ซี อาร์ เริ่มปฏิบัติภารกิจ ยืนยันจำแนกวัตถุฮิเดนอารุโตะอายุ ยี่สิบสอง ปัจจุบันเป็นศิลปินตลกเดี่ยวที่ขายไม่ออกใช้ชื่อการแสดงว่าอารุโตะอยู่ในขณะนี้ เลขาประธานชื่ออีสึค่ะกรุณาตามฉันมาด้วยค่ะ
เป็นเรา
คำสั่งประธานโคเรโนสุเกะค่ะ
เหรอ
เนื่องจากมีเอกสารรับรองจึงไม่มีปัญหาทางกฎหมาย
โอ้
ประธานอารุโตะฉันจะพาไปส่งที่บ้านค่ะทันทีที่ใช้
จ้อ
Zero One Driver ก็เท่ากับยินยอมรับตำแหน่งประธานของบริษัทแล้วล่ะค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประธานอารุโตะใช้ไรซ์โฟนเรียกมอเตอร์ไซค์ของบริษัทได้ค่ะครูเป็นการเล่นคำพ้องเสียงชายนิ่งกับพนักงานใหม่ชายที่มีความตลก เริ่มอัปโหลดผลวิเคราะห์จากการต่อสู้ช่วยหาวิธีรับมือที่เหมาะสมให้ด้วยค่ะ
น่ะ
เมื่อครู่คือตามนั้นที่ไหลเป็นตามน้ำได้อย่างแนบเนียน
เฮ้ย
ค่ะ อารุโตะมีขำแต่ไม่ขัน